ถ้ากิ่งไหนแก่นะคะเขาจะมีรากออกที่บริเวณตรงข้อแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะในการปักชำค่ะ อันนี้เด่นเด็ดใบล่างออกนะคะนี่ แล้วก็เหลือใบสังเคราะห์แสงแค่นิดเดียวนะคะแล้วก็จิ้มได้เลยอันนี้กิ่งแก่ ส่วนกิ่งอ่อนที่มียอดนะคะก็รูดเอาเฉพาะใบที่อยู่ด้าน ล่างออกนะคะเนี่ยค่ะ เหลือด้านบนแค่นิดเดียวนะคะแต่ถ้ามียอดนั้นจะเก็บยอดไว้หมดเลย